สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านเราจะมาทำหัวเตียง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
นะครับ
คนบ้าเห็ด
หัวเตียงเนี่ยเวลาเราเอาหมอนเอาอะไรไปใส่เนี่ยมันจะได้หัวจะได้ไม่ตกเตียง
ภารกิจ
หมอนจะได้ไม่ตกเตียง
ทำเตียงนอนให้เจลีกับสามารถนะคะ
นะฮะ
ของลุงศาสตร์
วันนี้จะทำให้เสร็จทั้งสองเลย
โอ้ตลกแล้วนางการ์ตูนแล้วไม่ใช่หรอก
โครง เสร็จทั้งสองนะ แป๊บเดียวถ้ามีคนตัดเหล็กนะ
วิศวะหายไปไหนตอนนี้นะ
ไปเสียบปั๊บลุงศาสตร์
ตอนนี้วิศวะหายนะคะ แบกข้าวแบกอาหารไปไหนแล้วไม่รู้ เชียบตู้เสื่อมแน่ ตู้เสื่อมแอดไนก็ <laughs> อนาถานะ อะไรไม่รู้มันพังเสียบแล้วมันก็จะทำงานเลย ตาอะไรพังเหรอสวิกเหรอ เหรอ <laughs> ซื้อตั้งนานแล้ว 2-3 ปีแล้วแอดไนซื้อ 4 ปีแล้วนะตานะ ตู้เสื่อมนะแอดไนซื้อมา4 ปีแล้วจะพังแล้ว มันปิดไม่ได้ อันนั้นมันเสีย บักอาย ฉันให้วันที่เหรอฮะ
ความจริงนะ ความจริงหน่อย
วิศวะหายไปไหนก็ไม่รู้ ไปกินข้าวแล้วก็หายไปเลย
บนล่าง เป็นตัวนี้เนาะ ล่างเนาะ เห็นบ่ แล้วหัวเตียงพี่น้องเอ้ย มาตรฐานเชื่อมไปเลย รับรอง ไม่มีขยับ นี่จับปลายฝั่งนู้น ให้มันพอดีกับ
นี่ไงสามารถกลับมาแล้ว มาเทิมแล้วจอ
สามารถมาแล้ว สวยงาม
เปิดโดมาไฮโล ไปเจียว เอาวะ
ครับ
ระเบิดเรียตัวอะไร เกมมันทำไมเนี่ย โอ้ เบื่อเสีย แต่จะบากระตูลกี่เจิ้งนำให้นะไปแม่แบะก็ได้ เออล่ะ เจิ้งนำให้กุยแต่จะไม่
เช้าเรียน หูตัว ไม่ได้หูตัวเบะเนาะ
ปะเล่งกระโดดไปซัก เสือจุกที่โทรศัพท์อะไรกีฬา เบะในไม่ดังระเบียบหรือเบะใน
ระเบียบไม่รู้
โอ้ย เฮียอะไรจิ ที่เหมาะเลยจิ
โอ้ สวยงาม มัดมาหืดปีนมัด จะว่าภาษาอยู่ไหมจ๊ะ จะว่า